Yeah. Turn around. <laughs> Why are you glasses like that? Well about three months ago I lost a pair of glasses. Uh -huh, yeah. And while we were filling the plant the car up with the little plants that we've uh -huh, got. Yeah. Only the little ones. Yeah. My amazing, wonderful, fantastic, best person in the world, you found me glasses in the mud. I Sam, the loja. ยู่หนาบ้านไข่ยู่บ่เหยียบแตกน,นี่จ้ะอันนี้เป็นอีกรอบ,บนึ่งละมงึงดูจ้ะน <just> <ห>ี่ถ้งใหญ่ยังไง <without? S 1> ังไงจ้ะฮลหลมึงหลดไปถังใหญ่แตเอออะไรก็ได้ใส่เลยหน่อยจ้ะก็ูกแบบมาซื้อซื้อ,อ,อยัง่าติว่านี่ค่ะไอซิครีคมค่ะแก่ร้อนมาสันวาอนไปดาเนี่ยี่ นี่จ้ะมีต้นมะนาวต้นออฟฟคาโดนะคะต้นดอกไม้เนาะอันนี้ได้ประมาณครับเมนี่อินเนี่ยประมาณสิบสิบสิบกระถางจา้ะกระถางหน่อยน้ำเนาะเอาสะสมกันเพราะว่าเอาอันนี้กันเพราะว่ายังเพราะว่าย <What? S 2> mm ันไอเอาพลาสติกใส่น้ำหยาดแบก แชมเปี้ยนโอ้โเป็นเยนีรบนงติ๊โอเคค่ะนี่แหะค่ะแล้ว่าบอนอันอันี้นนีสงสัยสิได้ให้อายไม่ยกซอยนะจ๊ะเนาะโอเคบ๊ายบาย